ผมพูดถึงทางเจืองหมายหลั่นครับเศรษฐินีชาวเวียดนามครับเขาเป็นประธานบริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ที่ชื่อว่าวานทินพัฒกรุ๊ปครับมีการยักยอกเงินจากธนาคารไซง่อนคอมเมอร์เชียลแบงก์ โดยตัวหลั่นเองเนี่ยไม่ได้เก็บหุ้นธนาคารด้วยชื่อเธอคนเดียวนะแต่เก็บผ่านบริษัทนอมินีทั้งหมด 27 ราย จนครองสัดส่วนหุ้นธนาคาร SCB มากถึงประมาณ 91% ครับนอกจากนี้เนี่ยครับก็มีบริษัทที่เป็นนอมินีที่ไม่ได้ทำธุรกิจจริงของหลั่นยังกู้เงินออกจาก SCB เป็นจำนวนมากโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันครับแน่นอนว่าธุรกรรมที่ผิดปกตินี้เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางก็เห็นนะเขาก็มีการไปติดสินบนเจ้าหน้าที่ซึ่งล่าสุดเองเนี่ยหลั่นก็ต้องเข้าสู่การพิจารณาคดีในช่วงของวันที่ 5 มีนาคมครับถ้าเธอผิดจริงอาจจะต้องติดคุกยาวหรือว่าอาจจะถูกประหารชีวิตก็ได้เพราะว่ากฎหมายของทางเวียดนามเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงนะครับ